สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแม่ผึ้งเหมือนเดิมค่ะ แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาอยู่ที่กระถางผักขะแยงอีกแล้วนะ เพราะว่า วันนี้แม่ผึ้งจะมาตัดยอดผักขะแยงนะคะ พอดีมีคนอยากได้เนาะ เขาว่า อยากเอาไปจิ้มน้ำพริกว่าอย่างนั้นนะ ก็ แม่ผึ้งจะตัดเฉยๆก็เสียดายบรรยากาศเนาะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆชมช่วงนี้ผักกระแยงเขารู้สึกว่าเขาจะ ถึงฤดูมีดอกเนาะ เพราะว่า ผักกระแยงเขาก็จะเป็นพืชแบบว่าล้มลุก แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าถึงเวลาแล้วเขาก็จะตายเขาก็จะแห้งไปเนาะเพราะว่า เขามีดอกแล้วเขาก็จะแห้งไปถ้าเราไม่กินตอนนี้เราไม่ตัดตอนนี้ เขาก็จะแห้งไปเฉยๆเนาะเขาก็จะเกเป็นสีม่วงนะคะ ซึ่งเราก็ต้องอ่าใช้เนาะใช้ใบเขาหรือไม่เราก็จะเอาไปแปรรูปนะคะเก็บไว้มีรากอยู่แต่เราต้อง อ่าคงจะใส่น้ำไว้ให้เขานะคะ แต่เดี๋ยววันนี้เรามาตัดยอดผักขะแยงเนาะ แม่ผึ้งก็จะตัดเอาแต่ ต้นไหนที่เขาสวยๆยาวๆเนาะ ต้นเล็กๆก็เก็บเอาไว้ก่อน ก็จะมีทั้งต้นสั้นต้นยาวเนาะ แม่ผึ้งชอบนะคะเอาไปจิ้มกับน้ำพริกปลาป๋อง อร่อยมากน้ำจิ้มดิบเลยนะ นี่นะคะ สวย เนี่ยต้นเผือกเราก็แกงใส่ผักขะแยงได้เนาะ นี่นะคะ เขาก็จะมีดอกแล้วเห็นไหมดอกสีม่วงสวย แม่ผึ้งก็จะ ตัด เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยจิ้มดิบก็ได้นะหอมมากเลยเอาไปใส่แกงใส่ แกงเผือกนี่แหละเผือกเป็นหัวน่ะ อืม แล้วก็ตัด เพราะว่าเขาก็จะมีราก นี่นะคะ หอมหอมมากเลย เขาแตกดีมากเลยค่ะเพื่อนๆนึกว่าจะปลูกไม่ไม่เกิดแบบได้กินขนาดนี้นะ โอ้โหที่ที่จริงเนี่ย เขาสวยมากเลย เขาเกิดดีมากแบบภูมิใจนะปลูกเป็นนะ ก็ค่อยๆตัดเนาะตัด ทีเดียวเดี๋ยวเขาจะเจอต้นอ่อนต้นอ่อนยอดอ่อนเสียดายนะ กินดิบก็อร่อยนะเพื่อน นะคะเพื่อนๆ สวยมากสวยจริงๆนะคะ ทางนี้ก็สวย ยอดอวบมากเลย นี่นะคะ ผักกระแยงเดี๋ยวเรามา เทใส่กระจาดเนาะว่าเยอะแค่ไหนนะ โอ้โห เก็บแป๊บเดียว ไม่ อะ ไม่เพิ่งจะมา กำนะคะก็เด็ดเอาใบแก่ๆแบบนี้ออกเนาะ นี่นะคะ ไปไหนคีรีเราก็เด็ดออกเนาะเพราะว่า อ่ะคนที่เอาผักเราไปก็จะได้แบบเออสวยๆนะคะ นี่นะสวยจังเลย อ่ะแม่ผึ้งก็อาจจะมัดยางนะ นะ ก็ ตรงนี้ก็ตัดออกหน่อยนึง ค่ะ แม่ผึ้งร้อน <laughs> นั่งอยู่ร่มนะแต่อ้าวแดด นี่นะคะ อ่ากำนี้ขอดูสั้นเนาะ อ้าวอ่ะ อ้าวมากเลย ทำไมอ้าวจัง อืม ได้แล้ว สวยจังเลย นี่นะคะแม่ผึ้งยังไม่ได้ล้างนะเอาไปล้างเองนะคะคนที่เอาไปรับประทานนะ เออเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ อาจจะ ช้ำได้เนาะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ ผักขะแยงสวยๆค่ะ สวยมากสวยมาก ปลอดภัยไร้สารพิษนะคะสวยจริงๆเลย วันนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนๆบ๊ายบาย